ค่ะ
อ่ะปูปูกล้องปูกล้องปู
เอาเลยนะ อ่า
โอเคอ่ะปูอ่ะ
เอาเลยนะคะ
ถามถามถามแล้ว
อ่า ต้องถามกันทีละเรื่องถาม ถามกันทีละเรื่องทีละคนนะคะ
โอเค อ่ะ
ค่ะ ก็ขอแป๊บนึงจะได้ชี้แจงถูก ค่ะ ก็ ก็จริงๆ ขอใช้คำว่าลดสถานะ
อืม
จากแฟนเป็นเพื่อน
อืม
ด้วยสาเหตุอะไรก็ขอชี้แจงว่าเป็น จริงๆ มันเป็นความ เอาอีกทีไหมอะ
อ่าต่อเลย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 
เอ่อว่าเป็น อ่าลงแป๊บนึง
อ่าต่อเลย
จะได้พูดทีเดียว <chuckles>
อ่ะแป๊บนึงก็คุยก่อนอ่ะทุกคนไม่ลงนะคะ
เอาใหม่ไหม
เอาไมค์ลงทุกคน
ใจเย็นๆ
ทุกคนไม่ลง
มันเสียงเข้า
ใจเย็น
อ่ะฟังรู้เรื่องค่ะทุกคนเงียบนะคะ
อยู่แหละ
อ่ะขอเริ่มถามใหม่
ๆอ่าเริ่มใหม่ไหมคะ โอเค
อ่ะห้าสี่สามปูเริ่ม
ทุกคนเงียบ
ก็ก็ขอขอลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนค่ะ
อืม
ก็จริงๆเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่ และเราก็รู้สึก มั่นใจแล้วก็ดีใจกับการตัดสินใจนี้ยังไงก็ตาม เขาก็ยังเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนที่ดีของปู
อืม
และปูก็ยังมองเขาเป็น ที่ปรึกษาที่ดี และปูก็รู้สึกว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปู
อืมอย่างเรื่อง
ค่ะ
สาเหตุเพราะอะไรถึงเลิก
ที่เกิด
จริงๆมันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วย
อืม
ปูไม่สามารถบ่งบอกว่าเป็นคำพูดได้ว่าด้วยสาเหตุอะไร แต่มันเป็นความรู้สึกแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ใช่
อืมปูหลายๆ
ค่ะ
เสียดายเวลาไหมปูเพราะว่ามัน
คนมองว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้
เอา อ่าเอาเดี๋ยวเอาเสียดายเวลาก่อน
อ่ะ
ไม่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเหมือนกัน
เออ
ค่ะ
ห้าปีมันค่อนข้างจะนานเหมือนกันฮะแต่เราแบบเลือกที่จะ
ปูครับแล้ว
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
หยุด
จริงๆ ปูเป็นคนที่มองชีวิตกับการอยู่ในปัจจุบันนะคะ
อืมหลายคนมองว่ามันมีมือที่สาม
นานขนาดไหนที่เราห่างกันนะ
ครอบครัวว่ายังไงบ้าง
ครอบครัว ครอบครัวก็โอเคนะคะ จริงๆ ทั้งคุณแม่คุณพ่อ ปูสนับสนุนปูรักและเคารพ ครอบครัวคุณโน๊ตมาก แล้วก็ยังคงคุยกับคุณโน๊ตอยู่เหมือนเดิม
อืม
เรายังมีการโทรปรึกษากันตลอดค่ะ
เลิกกันอย่างนี้คนก็มองว่ามีมือที่สามอะฮะ
อืม
โอเคค่ะ ก็จริงๆ คุณโน๊ตเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดา เขาก็เรียนคอร์สทำนู่นทำนี่
อ่า
แต่ปูก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเป็นคนดีค่ะ
อืมอย่างล่าสุดมันเหมือนมีภาพมาว่าแบบโน๊ตไปควงกับผู้หญิงที่พัทยาอืม
ค่ะ ก็ปูว่าเป็นเพื่อนเขานะคะจริงๆก็อย่าเชื่อมโยงเขาไปเลยให้เขาดูไม่ดี
อ่า อืม
จริงๆ
อืม
ปูรู้สึกเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง อยาก
อืม
ท้ายแล้วอ่ะถึงอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในอนาคตเขาก็คือเพื่อนคนหนึ่งของปู
อ่า
แล้ว <chuckles> ปูอยากเห็นเขาได้ดี อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี อยากเห็นเขามีความสุข
อืม
ค่ะ
เลิกกันนานหรือยังครับปู
ห่างกันนานยังครับปู
อย่างที่บอกค่ะมันคือความรู้สึกค่ะ ค่ะ
คือความรู้สึกอ่า
เลิกกันนานหรือยังฮะ
<chuckles>
ประมาณกี่เดือน
จริงๆก็มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ จริงๆมัน บางครั้งมันถึงจุดๆหนึ่งในชีวิตที่เวลาผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า อธิบายยังไงดีอะเอออยากจะถอยหลังแล้วก็สะท้อนกลับมา
อืม อืม
มองตัวเองและความรู้สึกตัวเองว่าเราต้องการอะไรและเขาต้องการอะไร
อืม มันมีจุดอืม
ตัดสินใจนานหรือยังฮะในจุดนี้
ประมาณไม่ไม่กี่อาทิตย์ค่ะ แต่ปูว่าความรู้สึกนี้ก็มีมาสักพักค่ะ
อืมปูมัน
แต่จริงๆก่อนหน้านี้มันก็ใกล้จริงๆ แต่งงานอะไร
คุณมีเรื่องแต่งงานกันแล้ว
ปูว่าทุกคนคิดไปเองนะคะ แต่ว่าสำหรับปูปูปูอายุเท่านี้เองนะ ก็คือก็โตแต่ก็มันมีอะไรอีกข้างหน้าที่ปูยังรู้สึกว่าปูยังตื่นเต้นด้วยและมีความสุขที่มันจะเกิดขึ้น
อืม
เลยถามว่าซีเรียสไหม
อืม
ไม่อะค่ะ <chuckles>
อืม ปูมันมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เราต้องแบบหยุดแล้วมัน
อืมไม่นะคะ จริงๆมันมันคือเวลาค่ะ ก็ต้องดูระยะเวลาด้วยมันไม่ได้วันสองวันเนาะแล้วก็
อืม อืม
จริงๆเวลาปูทำอะไรปูเป็นคนที่ค่อนข้างคิดและไตร่ตรอง และปูอยู่ในจุดๆหนึ่งในชีวิตที่
อืม
จะแปลกไหมที่บอกว่าโสดอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนที่บอกว่าปูร้องไห้กับคุณแม่
เรียกว่า
จริงๆจะบอกว่ารูปนั้นเมกอัปเป๊ะมากเลยนะคะ
ใช่ไหม
ที่ลงไอจีอะค่ะ ก็เลยแบบเสียความรู้สึกนิดนึงบอกว่าน้ำตาไหลจริงๆไม่นะคะรูป
เออ
หน้าเป๊ะอยู่แล้วจริงๆครอบครัวปูอะเราก็มีพูดคุยกันปกติแต่วันนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องที่เหมือนที่ทุกคนคิดเลย
อืม
แล้วปูว่าพอข่าวมันมี
อืม
speculation มาคนพูดวิจารณ์ไปมา มันเลยมีการเข้าใจผิดไปใหญ่
อืม
แต่ตอนนี้ก็ชี้แจงแล้ว
ปูจ๋า แม่แม่ไม่อยากให้เลิกกันจริงไหมจ๊ะปู
แม่ก็แม่ปูนี่คะ
เออ
<chuckles> ปูว่าแม่จริงๆก็ก็รักพี่โน๊ตนะคะ แล้วก็รักปูด้วยแต่
อืม อืม
เพราะถ้ารู้จักปูดีแล้วจะติดตามข่าวปูพ่อแม่ปูไม่ค่อยยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวปูเท่าไหร่ค่ะ
อืม จริงทางครอบครัวทั้ง สอง ฝ่ายมีแบบพยายามพูดให้อืมปรับ
พูดคุยกันไหม
อะไรงี้ไหม?
เราเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ค่ะ แล้วอย่างที่บอกสถานะเปลี่ยนแต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ ปูยังรู้สึกว่าปูคุยกับเขาได้เกือบทุกเรื่อง
อา
แล้วก็ยังยินดีกับเขาในทุกๆเรื่องอะค่ะ
อืม อืม ใครเป็นคนจัด
จะกลับ
อืม
ดู hurt ไหมคะ
เออปูแต่งงาน
<chuckles>
return นะครับ
มีน้ำตากับ
ดูไม่ออก
ปู
มี
ไม่
น้ำตา
จริงก็ไม่นะคะ เพราะว่าปูเป็นคนที่อยู่กับเรื่องจริงคือปูเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันและถ้าติดตามข่าวปูมาในที่ผ่านมา ปูอยู่ในจุดๆหนึ่งในชีวิตของปูที่ปูรู้สึกว่า มันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว และปูมีความสุขกับมันในทุกๆวัน
อา
ปูแค่อยากจะอยากจะใช้ชีวิตของตัวเองไปอีกสักพักหนึ่งอะซึ่ง
อืม
ถ้าฟังดูแล้วก็ไม่ได้เรื่องแปลกนะ เพราะเพราะระยะเวลาที่คบกันมันก็ค่อนข้างนานอืม
อืมปูใครเป็นคนแบบว่าตัดสินใจแบบ เออ หยุดครั้งนี้ก่อน
ปูว่ามันเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะจริงๆ
อืม มันถึงจุดอิ่มตัว หรือยังไง มันสะสมหรือ
มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อืม
จริงๆคนตื่นเต้นมาก แต่มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ มันเกิดขึ้นทุกวัน
ตกใจไหมอ่ะเพราะข่าว
ปูจ๋า
ไม่ไม่ตกใจ
ปูมันมีกระแสข่าวว่าเหมือนว่าพี่โน้ตบังคับเราเกินไปในการเวลาที่อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ๊ยไม่หรอกค่ะ เขาน่ารักค่ะ
โอกาส return ที่ปู
อืม
จะมี return
เป็นไปไหมฮะ
โอกาส return นะคะเอ่อจริงๆแล้วปูว่าปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าไหมคะปูเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน
มาคบกันอีกไหมฮะ
แต่ก็ปูยังไงเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปูเป็นที่ปรึกษาที่ดี
อืม
ปูยินดีที่จะเจอเขาในทุกๆเมื่อ
อืม
แต่ณเวลาเนี้ย ปู happy กับการตัดสินใจครั้งนี้มากแล้วก็รู้สึกว่ามันโอเค
อืม
เหมือนเราเพิ่งไปเที่ยวมันกลับมาด้วยเนาะเมื่อเดือนที่แล้ว
ก็จริงๆอย่างที่บอกมันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะ ถ้าเจอกันก็คงไม่แปลก มันหลายปี
เขามีมางองอไหมปู
เลยอย่าไปซีเรียส ไม่นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ทั้งคู่ค่ะ
อืม
เวลาเราเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า มันไม่จำเป็นต้องกลายเป็นเรื่องที่เครียดหรือเรื่องอะไรก็ตาม จริงๆบางครั้งการเลือกในสิ่งที่ดีกับตัวเองอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ค่ะ
แต่ปูดูใจแข็งมากเลยนะ
สายสตรองนี่คะ
สุขภาพและจิตใจ
ใช่ค่ะ
ปูที่เราไปเที่ยว
สี่สิบสองโลเราก็เจอมาแล้ว
ที่เราไปเที่ยวเราไปปรับจูนกัน
อ๋อไม่จริงไม่ค่ะ
หรือเปล่าครับผม
เรา เรายัง เราจริงๆเรายังคงคุยกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วปูก็
อืม
ไม่สบายใจถ้าใครจะตีข่าวเขาในทางที่ลบ เพราะปูก็เป็นทีมกองเชียร์เขาเหมือนเดิมค่ะ
เออ
ไม่ว่าเขาจะคบปูหรือในอนาคตคบใครก็ตาม
อืม
ปูยังเป็นทีมโน้ตอยู่เหมือนเดิมค่ะ
อืมแสดงว่าครั้งนี้จบกันสวยมาก
ก็มันเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ มันคือชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มักจะเป็นเรื่องแย่เสมอค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
มันเกี่ยวกับเพราะเราออกกำลังกายเยอะป่ะปูแล้วไม่มีเวลาให้กันหรือยังไง
เรียกว่าตอนนี้ happy ทั้งคู่นะ
แป๊บนึงนะคะ หุ่นแซ่บน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณพี่
ปูจ๋าตอนนี้ถือว่า happy ทั้งเราและโน้ตไหมคะ
happy ค่ะ happy ปูว่า happy นะคะ ก็ ก็โทรคุยกันตลอดค่ะ จริงๆ อย่างที่บอก อย่าเพิ่งซีเรียสอะไรมาก เพราะถ้าทางเราเลยไม่ซีเรียสอะ คนอื่นก็ยังไม่ควรจะซีเรียสตาม
อืม
ตกใจไหมคะที่เห็นข่าว
ก็ตอนแรกก็ตกใจนะ แต่ว่าจริงๆจากอยากจะขอบคุณพี่ๆนักข่าวมากกว่า ขอบคุณแฟนคลับที่ message มา ขอบคุณคนรอบข้างที่ส่งกำลังใจให้ทั้งปู แล้วก็ตัวถึงคุณโน้ตด้วย และขอส่งความสุขกลับไปให้ละกันว่าพวกเราโอเคค่ะ happy ดี
ปูโอกาสโอกาส
ค่ะ
return กลับไป
<chuckles>
รักกันใหม่ พอจะมีไหมคะ
ก็บอกเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ จริงๆปูบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าปีหน้าเดือนหน้าปูรู้สึกยังไง
อืม
แต่ณเวลาเนี้ยปูและเราสองคนมั่นใจในการตัดสินใจครั้งนี้แล้ว
อืม
happy ค่ะ ใช้คำว่าโสดได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วแม่แม่แม่คุณโน้ตล่ะคะเขา
<chuckles>
ปูจ๋า
มีมาพูดถึง
happy ค่ะ
นิดนึงเสียดายโอกาสคำว่าสะใภ้หมื่นล้านไหมฮะ
ไม่ค่ะ ปูไม่เคยมองเรื่องนี้เป็นปัจจัยหลักค่ะ ปูมอง ปูมองคนที่หัวใจค่ะ
ณ ตอนนี้ปิดประตูหัวใจไปก่อนสักพักหนึ่งไหมคะหรือไง
คืออัปเปลี่ยนว่า อยากไม่ อยาก ไม่อยากใช้คำว่าปิดอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าคนติดตามข่าวปูมาสักพักหนึ่ง
อืม
ปูมองเรื่องนี้มาเป็นเรื่องสำคัญมาสักพักแล้ว
อืม
ปูอยากมามองว่าเรื่องงานอะเป็นเรื่องสำคัญบ้าง
อืม
ก็เลยขอเวลาใช้เวลากับตัวเอง ใช้ชีวิตสนุกสนุกเฮฮาทำงานไป จะวิ่งก็วิ่ง จะไปไหนก็ไป โอเคค่ะ <chuckles>
อีกนะ
โอเค
อ่ะ ลูกค้า
อ่า ได้เอาสวยๆ
ลูกค้าอ่ะ
อ่ะ หนูกราบล่ะ วันนี้จริงๆ หนู
อ่ะแป๊บนึง
พร้อมมาก
อ่ะปูวันนี้ ปูวันนี้มาเปิดตัวซิต้า
โอ้ได้อ่ะได้ไง
ตอบ ตอบลูกค้าให้เขาก่อน อ่ะ ลูกค้าก่อนนะพจน์
อ่ะอ่ะ
อ่ะพจน์ลูกค้า
อ่ะอ่ะพักอ่ะพักก่อนนะ
จะเป็นมองกล้องไม่มองกล้อง
อ่ะพักก่อน
โอเค ได้มาต่ออ่ะ
อ่ะลูกค้า